วันนี้เกณฑ์จะพาไปดูวิธีการขอเครดิตบูโรออนไลน์แบบง่ายๆผ่านแอปเป๋าตังครับผมวิธีการแรกนะครับเข้าแอปเป๋าตังครับผม เลือกตรงเมนูเป๋าตังเปย์ครับ เสร็จแล้วหาเมนูที่ชื่อว่าตรวจเครดิตบูโรครับ เครดิตบูโรนะครับมีทั้งหมดสองแบบนะครับแบบหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็แบบสองร้อยนะครับแตกต่างกันยังไงแบบหนึ่งร้อยห้าสิบจะเป็นการโชว์ข้อมูลภาระหนี้การผ่อนชำระแล้วก็จำนวนวงเงินของเราครับส่วนแบบสองร้อยครับก็จะโชว์เหมือนกันแต่จะมีเพิ่มเติมตรงที่ว่าสกอร์บูโรซึ่งสำหรับใครที่อยากเช็คชัวร์ว่าเราจะสามารถกู้ผ่านได้ไหมเนี่ยแนะนำให้ขอแบบสองร้อยครับผมเรากดขอแบบสองร้อยบาท ช่องทางการรับนะครับมีทั้งหมดสองช่องทางเนาะมีอีเมลกับไปรษณีย์แนะนำเป็นอีเมลนะครับเพราะว่าจะได้เร็วกว่าเนาะเป็นสามวันทำการตอนนี้เรายังไม่ได้ยืนยันอีเมลเนาะกดยืนยันอีเมล โอเคขออนุญาตใส่อีเมลนะครับ กดยืนยันนะครับ รอ โอ ที พี สักครู่ครับ เรียบร้อยนะครับยืนยันอีเมลสำเร็จ กดเลือกอีเมลคือตัวแอปอะครับเขาบังคับให้เรากรอกที่อยู่จัดส่ง เรียบร้อยโอเค กดถัดไป อ่าตัวนี้จะเป็นตัวอย่างคะแนนเครดิตบูโรนะครับที่เราขอแบบสองร้อยเนาะก็จะโชว์นี่เลย สกอร์เราเป็นไงบ้างเหตุผลที่ทำให้คะแนนอ่าสกอร์เราเนี่ยเป็นแบบเนี้ยเพราะอะไร ก็จะมีอธิบายหมดเลยกดถัดไปครับ แล้วเขาก็จะให้อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขเนาะกดตกลง ยอมรับเช็คทับเช็คข้อมูลตืดตืดตืด อีเมลสามวันทำการที่อยู่จำนวนเงินสองร้อยแล้วก็กดยืนยันครับแค่นี้ก็รอบูโรมาส่ง ที่ในเมลครับผม